สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียน Kru Yongyee ค่ะ วันนี้พบกับครูในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องวิธีการสืบค้นข้อมูลค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง อธิบายวิธีการสืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ข้อสอง จำแนกหลักฐานที่ใช้สืบค้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองค่ะ คำถามชวนคิดค่ะ ในครอบครัวของนักเรียนมีสมาชิกกี่คน มีใครบ้างคะ นักเรียนจำชื่อนามสกุลคุณพ่อกับคุณแม่ของตนเองได้หรือไม่ และถ้านักเรียนต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของตนเองสามารถหาข้อมูลได้จากที่ใดบ้างคะ ไปหาคำตอบกันค่ะ การศึกษาประวัติของตนเองและครอบครัวทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใคร ครอบครัวมาจากไหนนะคะ เราสามารถหาข้อมูลของตนเองและครอบครัวได้จากหลักฐานต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง สูติบัตร สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม บัตรประจำตัวประชาชน สี่ ภาพถ่าย ห้า สิ่งของเครื่องใช้ และ หก การสอบถามค่ะ การสืบค้นวิธีแรกนะคะ สืบค้นจากสูติบัตรค่ะ สูติบัตรคือหนังสือสำคัญที่นายทะเบียนท้องถิ่นออกให้แสดงรายละเอียดการเกิดค่ะ ข้อมูลที่ได้จากสูติบัตรก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล เพศ สัญชาติ วันเกิด สถานที่เกิด ที่อยู่ รวมถึงน้ำหนักแรกเกิด ชื่อบิดามารดา ชื่อของผู้แจ้งเกิดค่ะ หน้าตาของสูติบัตรเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆคงเคยเห็นและคุ้นเคยดีใช่ไหมคะ เรามาดูข้อสองกันเลยค่ะ เราสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านก็จะเป็นทะเบียนประจำบ้านแต่ละบ้าน ซึ่งแสดงเลขประจำบ้านและรายการของคนทั้งหมดผู้อยู่ในบ้านค่ะ ข้อมูลสำคัญที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุล เลขประจำตัวประชาชน สัญชาติ เพศ วันเกิด ชื่อบิดาและมารดา ที่อยู่ค่ะ วิธีการสืบค้นวิธีที่สามนะคะ เราสืบค้นจากบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ซึ่งเป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ประชาชนทุกคน ตั้งแต่อายุครบ เจ็ด ปีบริบูรณ์ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวบุคคลค่ะ ในบัตรประจำตัวประชาชนก็จะมีข้อมูลสำคัญ เช่น ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชนทั้ง สิบสาม หลัก วันเกิด ศาสนา และที่อยู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบกันค่ะ เด็กๆลองบอกสิคะ เอกสารที่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์ของตนเองคืออะไรคะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมคะ คำตอบก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เอกสารที่รวบรวมข้อมูลของสมาชิกในครอบครัวคืออะไรคะ ตอบถูกไหมคะเด็กๆ คำตอบก็คือ สำเนาทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะ สาม เอกสารที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองตั้งแต่ตอนเกิดคืออะไรคะ เด็กๆช่วยกันตอบสิคะ เอ๊ะ ตอบได้ไหมคะ คำตอบก็คือ สูติบัตรนั่นเองค่ะ ข้อสี่ค่ะ ข้อมูลที่ได้จากสำเนาทะเบียนบ้านคืออะไรคะ ตอบกันได้ไหมคะ คำตอบก็คือ ที่อยู่นั่นเองค่ะ ข้อห้า อะไรเอ่ยใช้สืบค้นวันเกิดของตนเองได้ เด็กๆจำได้ไหมคะ คำตอบข้อนี้คือ ถูกทุกข้อค่ะ ทั้งสูติบัตรและบัตรประจำตัวประชาชน สามารถใช้สืบค้นวันเกิดของเราได้ค่ะ ข้อหกค่ะ สิ่งใดที่ไม่ได้บอกอยู่ในสูติบัตรคะ คำตอบก็คือ ชื่อของปู่ย่าตายายของเราค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ทำถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ ตบมือตัวเองหน่อยค่ะ คำถามชวนคิด เด็กๆ รู้ไหมคะ การทราบข้อมูลของตนเองมีประโยชน์อย่างไร การที่เราทราบข้อมูลของตนเองนะคะ เราจะสามารถบอกข้อมูลของตนเองกับบุคคลอื่นได้เมื่อเกิดหลงทางค่ะ ทำให้เรารู้ความเป็นมาของครอบครัวตนเองค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความรักความภูมิใจในตนเองและครอบครัวค่ะ วันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนเยี่ยมยอดมากๆค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูฝากเด็กๆไปทำใบงานเรื่องข้อมูลของฉันที่คุณครูได้ให้ไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆสืบค้นข้อมูลของตนเอง และครอบครัวจากหลักฐานต่างๆ แล้วบันทึกประวัติของตนเองให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆตั้งใจทำใบงานที่ครูให้ไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ